เตยละเตยใจแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับวันที่นี่หมอชิดครับพี่น้องหมอชิดหมอชิดสองวันนี้ทีมงานกับสิเดินทางกัน ไปต่อนะครับ จังหวัดระยอง พี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามฝนตกห้ามมือนี่ก็ได้เลียเลียเลียใจฝนหลายพี่น้องฝนมือนี่แบบรอบรอบแรกมากกับตกกว่าธรรมดา แต่ว่าอ่ารอบสองแบบเปียกบักคักเลยรอบสองแบบว่าแบบบึ้มมาเทียเดียวเลยของอ่าตอนบอดออกบอดโจออกพอดีตกมาบึ้มเลยปวดโป้อีหลีเลยล่าแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ น้องๆทีมคอนเสิร์ตแล้วก็ทีมศิลปินกำลังพากันจวดจัดปาดเบิกพากันรอลงมาป้าลูกสาวหมานพี่น้อง ลูกสาวหมานป้าพจมานลูกป้าเจ้าหมานเถอะลูกได้จากใส่ลูก
ได้จากแม่แม่ของแฟนของ
ไหนเนี่ย
น้องมะนาครับ
กำลังใจมาอ่า FC มานะโพพจมานแม่ฮัก แม่ฮักโพดโอ้ยเลิศ
แม่ว่าอยากทายนาหนูตอนนี้สิ
หนาลูกสาวมายืนแฮกจะที่กดอันกดหายเนี่ย
ฮะอ่า
เออบาดยืนครับท่านโยศแล้วมิตรภูมิมันหมานพี่น้อง
หนูในหลายก็ฉันอีก
ท่านยศมาไล่บ่ได้หลายแต่ว่าเต็มมือพี่น้องป้าดีใจดีใจดีใจนะทุกทุกๆคน จากไซเนียอันนี้
จาก
แม่แก้วกทม
แม่แก้วกทมแม่ไม่มาแต่หัวค่ำแล้วล่ะแต่เพิ่งเช้าเพิ่งมา
เออแม่แล้วมาออกครับแล้วไม่ได้อยู่แล้วฝากไว้
เพื่อฝากไว้
เออเลิศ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 
แก้วนะ
ไว้แล้วก็ขอบ
อันนี้เด้
ขอบคุณแม่ติ๊กด้วยแม่ติ๊กนอร์เวย์
แม่ติ๊กนอร์เว
แม่ติ๊ก
แต่ว่าของไปแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้ว
ย์
อ๋อ
แล้วก
ขอบคุณแม่ติ๊กน็อยนะ
เดี๋ยวฝากแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพี่
กำลังใจพี่ชายหมีน้อย
อันนี้กำลังใจพี่ชายหมีน้อยอันนี้เด้
ไม่ใช่หมีค่ะ
อันนี้ อันนั้นใส่เนี่ยใส่คอมเมติกใส่เบิ้งเนี่ยพี่
งัว
อันนี้ของแม่ติ๊ก
เพราะแม่ติ๊กอยู่ในนั่นน่ะเก็บไว้แล้ว
โอ้คอมเมติกอ่าท่านยศก็ได้คือกันนะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้อันนี้ FC จากแม่ติ๊กนอวี
ได้แล้วได้แล้ว เพราะว่า ของของตั้งแต่
แม่ติ๊กนอร์เวย์นะคะ
เล
ของตั้งแต่
ขอบคุ
ิศ
อันนั้น
ณค่ะ
ของตั้งแต่คอนเสิร์ตแม่แม่เอาใหม่ตั้งแต่คอนเสิร์ต
ขอบพระคุณหลายๆเฮงๆปังๆสารด่วนได้จากไซแน่ลูก
ขอบคุณนะครับ
ได้จากแม่ติ๊กนอร์เวย์นะคะแล้วก็
แล้วก็แล้วก็แม่แม่ๆจากบ้านฮักพี่วัดบ้านบ้านฮักดอกมา
แม่แก้วขอบคุณ
เออ
หนามา
ค่ะแล้วก็ขอบคุณติ๊บหนาเวทีนะ
โอ้โอ้โอ้เอียง กระดาษ
อ่าเฮียเตียเฮียเตียมันนี่เพื่อน
คะ
บ้า
มาน
หมานหลายจะรอดเหงือ
กำลังใจจากแม่ติ๊กนอวีสาวลำดวนอันนี้
ไหลขวดขวดขวดอยู่
เบื่อไป
จากกำลังใจจากแม่แก
ฮะ
ขันเบื่อก็เอามา
้ว ป้าอันนี้เดซัน
ฮะ
บ้า
อ่ายูโรแล้วกับหมานคือกัน
เออ
เฮงๆ
พอซะ
ยอมแล้ว
ปังๆทุกๆคน
พอซะ
เออ
เอาบ่เดี๋ยวเอาแต่ปลายมันก็นี่เอาแต่
เอา
เอาแต่
ดอก
ตะไป
เอาแต่ดอกมันนี่
พอ เอาแตะกระดาษมาลาให้แตะกระดาษ
เอาแต่ดอกมันนี่
เออ
แม่น
ดีใจนะพี่
เอาแต่
ไป
ตะพูมัน
ปลาย
กระดาษ
หมานพี่ตะพู
ดอกปลายว่า
ว่ะ
ปังๆ
มันปลาย
ไปกระดาษ
เอาให้ถ่ายรูปเนี่ยอย่าไปให้ถ่ายรูปเนี่ยทางเฟซบุ๊กเนี่ย
เธอบอกว่าเบิ้ลมีรูปแบบถ่ายแบบนี้สักเพียง
เออ
เอา
ถ่ายเนี่ย
เออ
อะไรน้ำแน่
เอายับยับไปอีกแล้วสิท้ายให้แล้วสิส่งให้ยับถอยหลังไปอีกเนี่ยนะพี่ถอยหลังอีกเนี่ย
เดี๋ยวพี่ซื้อแมติกออกก่อน
อุ้ยไม่ได้เอาคอมเมติกมาอะไรเลย
อ่ายิ้มบานๆประสานเสียงปรบมือ
เออเอาโหลด
จับออกก็ได้ดอกพี่
ถือถือนี่ถือกูนี่
นี่
นั่นละวันนี้
ปังทุกคนปังทุกคนสุดสูงให้ปังคักทั้งหลังคุณ
ว้าย นี่ผู้นี้แห้งได้หลาย
ไอฮอตกับโฮด
เออ สูมือสูมือ
เออได้ทุกมือ
เออ
ป๊าด
ละอ่อน
สาธุกำลังใจ
เน่
บอ
อย่าฝากประนันตัวพี่ เพราะว่ากับ
ขอเก็บของก่อนนะบนนี้
กับเมียนกับเก็บให้แล้วละฟองสาวลำดวน
เออ
ฮะ
กูไก่เก็บให้ไปแล้วค่ะ
ปั๊ด แม่เก็บให้แล้วบอกเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวต้องไปถอด
ที่อยู่หมองเก่า
เดี๋ยวต้องไปถอดชุดซื้อๆดอกพี่เอ้ย
เออ
เมื่อนี้เขาก็ซัก
อ้าเบิ่งเหงือพี่น้องเบิ่งเหงือลูกสาวผม
บอตอนเต้นน่ะอยากให้อยากให้พี่น้องเห็นเห็น
เกิดไปแล้วนะชินจัง
ปวดโพหัวบักเตียง
เออ
กำลังใจน้องโอ้ยขอบพระคุณเนาะแม่ติ๊กที่เสื้อไผ่ลูก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะค
บะ
เสื้อไผ่เต้า
เจบอจะว่าตกใจ
ะ
เออ
ที่แรกคิดว่าใบลอยเขาเลยมาอ่านซื้อ เอ้าเห็นเป็น เอ้า ให้พีทบ่นี่ ใบพัดก็เลยมาอ่านซื้อเป็นของแม่ตีตกใจหลาย
แล้วมื้อนี้โมเมนต์ว่าว้าวเดี๋ยวหนูก็ตกใจคือกันค่ะ
เออ
ลงไปเอาตีมด่าเวที
เป็นยังไงนี่
แม่แล้วจกแบ่งพันให้ค่ะ
ป้าดแม่จากไผลูกจากแม่ละลูก
จะแม่ทั้งใด
ฮะ
บ่ฮู้จากเพื่อนซ้ำ
เออ
เอาขอบพระคุณเอามาขอบพระคุณเพิ่นจากกราบงามๆขอบพระคุณเพิ่น
ได้ ขอ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณแม่แม่ๆเด้อแต่
ทุกๆคนที่บ่ฮู้ชื่อฮู้หยัง
แม่แม่แม่ๆทุกคนที่ support แต่บางคนก็หนูกับบ่ฮู้ชื่อซ้ำ
เออ อีหยังคือซับหน้า
อุ้ยหอนแห้ง
หอนแหงไปใส่
ขอบคุณแม่แม่ๆทุกคนเด้อที่ฮักที่แฮงที่เอ็นดูนะคะ
ขอบคุณแม่ ๆนะคะ
เออ
เฮงปังๆแบบนี้ตลอด
ให้ให้เฮงๆ
เออ
ไป
ปังๆแบบนี้ตลอดไปเด้อสาธุ
มันมาเฮงๆพอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้
แมน
แม่น
ได้หน่อยก็เก็บหน่อยได้หลายก็เก็บหลาย
แม น
ค่อยเก็บค่อย
แต่
มีหน่อย
กำไป
บอบอแมนว่าว่าเด้อแม่แม่ผู้นี้แล้วแล้วสิมามาคู่มาทุกรอบที่เฮามาแล้ว
เก็บหน่อย เออ
แล้วสิให้เธอละห้าร้อย
เออ
เธอละเธอละพัน
แต่แต่รอบนี้
แต่ว่ารอบนี้เราให้พันแม่นบ่
รอบนี้แล้วให้
แต่รอบนี้
แม่แม่คนเดียวกัน
พัน
เซอร์ไพรส์
นี่แม่นบ่
แมนคนเดียวกันเลย
อ่าแม่นไผเนาะแม่คนใดอันทักเฟซทักหยังมาหาสาวลำดวนแหน่เด้
ทัก ทักเฟซทักหยังมาหาลูกในเด้อ
อ เพิ่นอยากรู้จักเพิ่นอยากขอบคุณ
หนูก็อยากฮู้จัก แมน
เออดีอกดีใจนำลูกเห็นลูกหมาลูกนี่ได้ก็ได้พี่ต่อท่าน
แมน
แม่น
ยศทุกๆคนเฮงๆให้ปังๆแม่นขอบคุณความฮักความแพงที่
ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ
มีให้หลาเด้อ
มีให้สาวลำดวน แล้วก็น้องต่อแล้วก็ท่านยศแล้วก็ทีมงานทุกๆคนบักหลานํเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไป
ฝั่งทุกคนเด้ อ
ผู้ใด
มันมารวยๆนะคะ
เออ
เป็นสำหรับแม่แม่ๆ
อวยพรออมแอมอยู่บ่ อวยพรให้เพิ่นนำแน่ลูก
เต้นออมแอม
อวยพรให้เพิ่นนำ
น่าจะอยู่โซนฝั่งพุ่นครับ
ขอให้แม่แม่ๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อขอให้แม่ปังๆ
น่ารักแท้
รวยๆยิ่งขึ้นจากที่มีอยู่แล้วก็ขอให้แบบว่ามีจนล้นจนเหลือมาแผ่ลูกทุกคน เออ
เออ
นกกระจักสิว่าเนี่ยนกก็ว่าบ่เป็นไปได้เด้อแม
ดีอกดีใจครับเป็นว่าลูกดีใจ่บ่
นดีใจแฮง
จากใจเลยบ่มันบ่
โอ้ย
จากใจเพราะว่า
มาน่าอยู่พุ่นพี่ดอก
แม่อืม
คนมุงหลายอยู่ครับบ่ทันได้เข้าไป
บ่อันแม่อันนี้นะ แม่แม่อันนี้กันแล้วแล้วมาตลอดในหมอฉีด
อืม
แต่แต่แล้วบ่ฮู้ว่าแล้วอยู่ฮอดเตยแล้วบ่ฮอดบ่หรือแล้วเขาหักแล้วก็เออ
อืม
อืม
เฮียเฮียแตกเฮียแตนเนาะ
เออ
แม่ช่วงเต้นเห็นหลายๆ
ดีอกดีใจ อันนี้ให้ได้อยู่อยู่ดีมีแฮง
เฮ้ยผู้ใดมาเนี่ย
ไอ้เขายังมา
หมูตกสายนี่นั่งตัวพี่
ไอ้เขายังมาเลย
ปา
ที่สำคัญต้องขอบคุณครูคนนี้
อีหยังนี่
ไก่
อ่าสอนบักหลาเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ
นี่ครับพี่น้องที่สำคัญนะครับคือต้องขอบคุณครูคนนี้
อืม
ให้บายเนี่ย
นะครับผู้ที่ปิดทองหลังพระ
เว้าดีๆอย่าให้เว้าก่อนตั้ง
เออ
นะ
สติดีๆก่อน
อย่าให้เด้อ
เออ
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 ตั้งสติดีก่อนพี่
อย่าให้ ยังงอยังให้เด้อบัดนี้
ดีดีใจดีใจบักหลาเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไป
อย่าให้ อย่าให้อึบอึบ
เอาเว้าอยากเว้าหยังเว้าเบิ่ง
เว้า
บอกออกมา
เว้าเว้า
ให้
ที่สำคัญนะครับ
ให้มันได้มันมาในเฮงปังๆ
ก็ต้อง ที่ลืมบ่ได้ก็คือครู
อืม
ครูนะครับครูครูทุกคนแล้วก็ครูไก่
อืม
พี่ๆทุกคนที่คอย support คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นอีหยังเกิดเรื่องหยังมาแต่ละอย่าง
อืม
ผ่านมา
สู้สู้ไปนำกันคือเก่า
สู่มา ไม่ว่าสิเจออีหยังนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือคำที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าฮักผม ก็ต้องฮักครูผมนำฮักพี่ๆ
อืม
ฮักอาฮักเพื่อนๆพี่ๆในวง
ทุกคน
คุณครูที่คอย support นะครับ นี่คือจะว่าจังไดล่ะ
ผมเว้าบ่ออกตื้นตันดีอก
เราบ่ออก
เว้าบ่
มันเป็นสิ่งที่
ดีใจ
ออก
อยู่ข้างในที่
เออ
ที่ได้มือนี้
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้บ่
แม่บ่
เออ
คิดว่าสิมีแฟนคลับแฟนเพลงบ่คิดว่าสิมีแม่ๆเพิ่นมาฮักมาหอมแบบนี้
คิดว่าสิได้มีมือนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณแม่ๆที่คอย support
ครับ อืม ทุกๆคนนั่นล่ะที่เพิ่นคอย
คน แม่น
ช่วยเหลือคอย support เนาะ
แม่น
เอาเว้า
จะคือว่าอีหยังก็ต้องขอบ
เออ
ขอบคุณอย่างเดียว
ครูไก่นะครับ
ขอบคุณ อืม
ครูไก่คือเป็นคนที่นะครับ
เออนี่
พอยังบ่ออก
ผมคอยบอกคอยสอนน้องมานะนะครับ
ก็ให้เฮงๆปังๆ
ผม ค่อยค่อยเตือน
แบบนี้ตลอดไปปังๆอืมฮักแม่นปล่อยแม่นจมแม่นหยังก็ก็ฮักคือเก่า
บ้านนี้บ้านเขาหลีกทางให้เจ้าของร้านเพิ่น
ถึงคำว่าลูกบ่บ่บ่ต้อง
เออ เขาสิว่าขึ้นหลังเด้อบัดนี้
บ่บ่ต้องอธิบายเนาะถึงคำว่าลูกบ่ต้องอธิบายฮักจั่งใดก็คือเก่า
จั่งใดก็ลูกคือเก่า
แม่นถึงคำว่าลูกบ่ต้องอธิบายอิหยังมากมายทุกทุกคนก็สิเนาะ
กูจะว่าแล้ว
ครูก็จักสิเว้าคำใดบ่ว่าขึ้นคำว่าลูกแหมมันมันบ่บ่บ่มีหยังที่สิบรรบรรยายบ่มีหยังสิคำว่าหยังตั้งแต่อยู่นำกันมานี่หกเจ็ดหกเจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือน
ฮะ ถือว่าเป็น
บ่เคยหอมลูกบ่เคยนี่เลยถามว่ากอดเคยกอด
บอกแมน แมน
นอนตักบ่เคยนอนแต่ว่าถามว่าหอมลูกบ่เคยหอม
แต่ก็
ลูกลูกก็บ่เคยหอม
แมนก็
แต่ว่ามือนี่
บอกไว้
แต่แต่มื้อนี้ก็เอา
เออ
ปังปัง
เออ
ฮักฮักแพง
ขอบคุณ
ให้เฮงให้ปังแบบนี้ก็ขอขอบคุณใกล้กับกราบขอบพระคุณแฟนกับแฟนเพลง
เออ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านที่ให้การต้อนรับแล้วก็อุปถัมภ์คำชูฮักแพงบักหลาคนนี้เด็กน้อยจากผู้พานที่จากที่บ่มีหยังเลย
เห็นบ่
จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้นะครับ พี่น้องก็คอย support คอยฮักแพงเบิ่งแยง
คนที่งมลูกอยู่
เคยสอนเคยหยังมาทุกสิ่งทุกอย่างกะบ่มีหยังที่สิเว้าพี่น้องก็คือแบบว่า ขอบคุณใครขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกๆคนที่คอยฮักคอยแพงบางที่บางอย่างบางเรื่องอาจจะมีอิหยังที่มันผิดพลาดหรือว่าอิหยังบ่เข้าใจกันกะเฮากับค่อยที่สิคุยที่สิพยายามที่สิดึงเข้ากัน และก็ใกล้กับพออ่าขอร้อง อ่าแฟนกับแฟนเพลงเฮาทุกๆคน ให้ฮักให้แพงพยายามให้ฮักให้แพงกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ จับแขนกันไว้แน่นๆ
จับมือกัน
กอดกันไว้แน่นๆไปให้ฮอดฟังฝันส่งบักหลาไปให้ฮอดฟังฝันที่เพิ่นฝันไว้พี่น้อง ให้เพิ่นได้มีบ้านมีรถมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อถึงมื้อนั้นแล้วก็สิเป็นมื้อที่บักหลา มีความสุขแล้วก็ถึงความใฝ่ฝันที่เฮาฝันไว้ที่อยากมีจากเด็กบ้านป่าขาดอนผู้หนึ่งที่บ่คิดว่าจะมีมื้อนี้ที่บ่คิดว่าจะมีแฟนกับแฟนเพลงที่ฮักแพงเบิ่งแยงแบบนี้ตลอดมาใกล้ก็ดีใจที่ได้ได้ยู่ขึ้นได้ยกบักหลาขึ้นมาจนว่าฮอดมีมื้อนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆช่องทุกๆอ่าคนที่ทายที่แม่คอย
ฮ้อน
support ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฮักบักหลาฮักแพงบักหลามื้อนี้มีมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ
อะไร
เอาให้ให้ปังๆแบบนี้ตลอดไป เก็บชุดเก็บหยังเรา เพราะว่าพระเจ้าก็สิเก็บของเก็บหยังทุกๆคนนะ
แมน
ไป
นะ
แล้วผมไปเก็บของละ
ไปเก็บของ
หาเก็บของเก็บหยัง
ไปนะครับพี่น้อง
จังสั้นล่ะครับพี่น้องหักเพียงเมืองแงแบบนี้ตลอดไปเนาะเอาครับเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้สิฝากพี่ฝากน้องไว้ทั้งทีไปสำนีก่อนพี่น้องใกล้เว้ายังบ่ถึงสั้นดีใจน้ำลูกหลายนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าครับ
บ่ไหวร้อน
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวทาย